สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek ฮะขอต้อนรับทุกคนสู่รายการ StepGeek นะครับรายการที่ทำให้คุณพบกับการรีวิวมือถือรูปแบบใหม่จริงฮะเพราะว่าเรานั้นไม่มีพัก แล้วก็ไม่มีพวกด้วยนั่นเอง วันนี้เราอยู่กับ LG G6 ฮะอีกหนึ่งรุ่นที่หลายๆคนเรียกร้องว่าอยากดูเหลือเกินฮะอันนี้ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะที่ซื้อมาให้เรารีวิวเลยดื้อๆเนี่ยนะฮะเพราะว่าเราไม่มีเงินฮะจบตามนี้เลยนะดังนั้นก็ช่วยกันกดสมัครรับข้อมูลด้วยละกัน หรือถ้าใครอุดหนุนมือถือได้ก็อุดหนุนนะฮะสำหรับตัวนี้ทางร้านเรานะฮะก็สามารถจำหน่ายให้ได้ในราคา 15,500 บาทเท่านั้นเองนะฮะไม่ได้แพงเลยสำหรับข้างในกล่องนะฮะก็จะมีตัวนี้ซึ่ง ต้องบอกว่าพอเป็นของลูกค้าแล้วเราไม่กล้าแกะนะฮะอันนี้น่าจะเป็นคู่มืออยู่ละ 100% แล้วก็เข็มจิ้มซิมนะฮะแล้วก็หัวชาร์จนะฮะอันนี้เป็นเครื่องฮ่องกงก็จะมี3ขานะฮะแล้วก็มีสายแล้วก็ตรงนี้เป็นหูฟังนะฮะ ของทาง LG นั่นเองซึ่งนี่ฮะซึ่งหน้าตาหูฟังก็เป็นแบบนี้ฮะ คล้ายๆแบบอารมณ์ เหมือนเดิมเหมือนพวก Quad Beat ของ LG อะไรอย่างเงี้ยหูฟังนี่เราบอกกันว่าเรารีวิวให้ไม่ได้จริงๆเพราะว่าไม่ใช่เครื่องของเราเป็นเครื่องของลูกค้าเราไม่กล้าแกะจริงๆนะฮะมันไม่โอเคอ่ะ ดังนั้นขออนุญาตไม่แกะแล้วกันสำหรับหน้าต่างตัวเครื่องนั้นก็เป็นแบบนี้ฮะดูสวยงามมากๆน่าจะเป็นมือถือของ LG ที่ณดุจกล้าพูดเลยว่าสวยที่สุดนอกจากณดุจเคยจับ LG มาเลยนะไอเรื่องประสิทธิภาพก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเรื่องความสวยงามนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งเช่นกันโอเคฮะหน้าตาของ UI นะฮะของ LG เนี่ยก็ดูแล้วเป็นสีสันมากขึ้นนะฮะก็ดูน่ารักสดใสดีแล้วก็สามารถจะลากข้างล่างลากเงี้ยลากลงมาเนี่ยเพื่อที่จะค้นหา ในแอปพลิเคชันของคุณได้ด้วยนะฮะแต่ว่าแอปพลิเคชันทั้งหมดเนี่ยจะอยู่บนหน้าจอหมดก็จะไม่มีตัวแอป Drawer แล้วนั่นเองนะฮะสำหรับจุดเด่นของตัวนี้จริงๆเลยก็คือเรื่องของการกันน้ำนั่นเองนะกันน้ำเลยก็คือ IP68 เลยคือไปดำน้ำได้1เมตรน้ำ30 นาทีเลยแต่ว่าถ้าลงน้ำทะเลน่าจะอวสานได้นะก็ใช้กันอย่างระมัดระวังนิดนึงหน้าตา UI ข้างในนะฮะก็จะคล้ายๆพวก LG V20 อะไรอย่างนี้แหละนะฮะอารมณ์เดียวกันแหละแล้วก็ตัวนี้จะเป็น ROM 64 นะฮะและเลือกใช้สเปคที่หลายๆคนบอกว่าพี่มันแบบมันไม่สุดเพราะอะไรนะฮะเพราะตอนนั้นต้องบอกว่า835 ผลิตไม่ทันเพราะ835 ผลิตไม่ทันปุ๊บเนี่ยก็เลยต้องเลือกใช้ชิปที่ดีสุดในตอนนั้นซึ่งสุดท้ายแล้ว LG G6 เลือกใช้ชิป Snapdragon 821 ก็ถือว่าทำออกมาได้เร็วพอสมควรเลย821นี่ไม่ใช่เร็วของคุณต้องบอกว่าเร็วมากเลยนะเพียงแต่ว่าถ้ามันเทียบกับ835มันจะช้ากว่าเท่านั้นเองเนื่องจากว่าเป็น Android 7.0 แล้วนะฮะจึงสามารถที่จะใช้2หน้าจอได้นะฮะในอารมณ์เดียวกับ Android ก็คือกดปุ่มเดียวกันนะฮะ Recent App นะฮะแล้วก็เลือก แอปพลิเคชันนะขึ้นมาว่าเราอยากจะได้อะไรนะฮะ ก็จะฟังเพลงไปอะไรไปเดี๋ยวเราได้พูดกันแน่นอนว่า เรื่องลำโพงจอเป็นยังไงบ้างนะฮะตัวเครื่องเนี่ยออกแบบมาได้ดีมากๆอยากให้ดูข้างหลังฮะข้างหลังเนี่ยจะมีเลนส์นะฮะข้างหลังเนี่ยจะเลือกใช้เลนส์คู่นะฮะอันนึงจะเป็นแบบ ultra wide นะฮะอันนึงจะเป็นเลนส์ปกตินะฮะซึ่งใช้แบบ13ล้านพิกเซล แล้วก็ตัวนี้จะมีคำว่า Hi-Fi มาเลย32 DAC นะฮะก็คือเหมือนเป็นระบบชิปเสียงของเขานั่นเองนะฮะตัวเครื่องเนี่ยทำออกมาได้แบบดูหรูหรามีชาติตระกูลมีตังมากๆนะฮะดูดีมากๆเลยทีเดียวเราแค่รู้สึกว่าเวลาเราจับมันคู่กับด้านหน้าของเครื่องเนี่ยเรารู้สึกว่ามัน มันดูแบบมีราศีมากๆเลยจริงๆนะฮะแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยไม่จำเป็นต้องไร้ขอบก็ได้คือมันสวยงามจริงๆนะฮะ ตัวของกล้องหน้าเนี่ยก็สามารถใช้เลนส์แบบ Ultra Wide ได้เช่นกันเรายังมองว่าอันนี้อาจจะเป็นเลนส์ Ultra Wide แล้วก็เวลาเราปรับไปเป็นปกติอาจจะเป็นการ crop มาก็ได้นะน่าจะเป็นประมาณนั้นนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเรื่องแรกกันเลยดีกว่านะเรื่องของกล้องถ่ายภาพนั่นเองเพราะว่าหลายๆคนเนี่ย ค่อนข้างจะ คาดหวังกับกล้องนะฮะของ LG G6 ค่อนข้างมากนะเรามาดูโหมดต่างๆก่อนว่ามีโหมดอะไรให้เราเล่นบ้างก่อนนะจะเห็นว่ามีเลนส์แบบปกติเป็นต้นไม้อันเดียวแล้วก็ Ultra Wide นะฮะแล้วก็มีโหมดต่างๆฮะกดปุ่มนี้จะมีพาโนรามานะฮะมี360พาโนรามาอันนี้ไม่รู้มีใครเล่นอยู่บ่ทุกวันนี้ Photosphere นะฮะ Photosphere ถ้าจำผิดมันชื่อนี้นะของ Google เนี่ยไม่รู้จะมีคนใช้อยู่หรอมี slow motion ฮะเดี๋ยวเราได้ดูตัวอย่างภาพถ่ายแน่นอนนะฮะ ตัวของกล้องถ่ายภาพนะฮะความละเอียดสูงสุดนะฮะ13 ล้านพิกเซลนะฮะเป็นอัตราส่วนแบบ4:3 16:9นะฮะความละเอียดประมาณ10 ล้านพิกเซลนั่นเองนะฮะตัวของความละเอียดวิดีโอนะฮะสามารถอัดได้แบบ UHD นะฮะ16:9แล้วก็มีอัตราส่วนที่ประหลาดขึ้นมานิดนึงนะคือ18:9แล้วก็มี60 fps นะฮะอยู่ใน Full HD ของเราด้วยนะฮะมีโหมด HDR นะฮะเปิดแบบอัตโนมัติได้นะฮะแล้วก็มีการตั้งเวลาถ่ายภาพนะฮะมี tracking focus นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการใช้แบบอัดวิดีโอนะฮะก็จะเป็นการติดตามวัตถุนะฮะอย่างนี้นะฮะโอเคนะฮะ มีการเพิ่มลายเซ็นนะฮะของตัวกล้องถ่ายภาพด้วยอ่ะเราลองดูนะฮะคือมันจะมีคำว่า StepGeek โผล่อยู่ที่มุมแทนนะฮะเวลาถ่าย นะสมมติถ่ายปุ๊บโป๊ะนะฮะก็จะมีคำว่า StepGeek นั้นโผล่ขึ้นมาแทนนะฮะแล้วเรายังสามารถปรับฟอนต์ได้อีกนะว่าเราอยากจะได้ฟอนต์แบบไหนอะไรยังไงนะฮะแล้วก็เลือกฟอนต์เอา นะฮะก็ดูตรงนี้มันค่อยๆเปลี่ยนไป เลือกเอาก็ไปที่คำว่าเนี่ยฮะพื้นฐานทั้งบนปุ๊บนะฮะกดมาจะมีให้เราเลือกนะฮะเราเลือกคำว่าปรับเองนะฮะ ก็จะมีให้เราเลือกเยอะมากๆก็คล้ายๆอารมณ์ LG V20 นะฮะ White Balance โฟกัสนะฮะเลือกได้ว่าจะโฟกัสใกล้หรือว่าไกลนะฮะชดเชยแสงนะฮะ อันนี้ชอบตรงที่ว่าปรับได้ละเอียดมากคือมันไม่ได้ปรับจาก0ปุ๊บเอ้ยไป 0.5 เลยไม่ใช่มันแบบ คุณนึกภาพออกใช่ไหมทีละนิดทีละนิดทีละนิดได้นะฮะไอเนี่ยมันคือความละเอียดของโหมด Professional ที่เป็นเอกลักษณ์ของ LG เลยนี่ นะฮะ ISO ของเรานะฮะสูงสุดที่ 3,200 นะฮะแล้วก็แน่นอน Speed Shutter ของเรานั่นเองนะฮะเร็วสุดอยู่ที่1ต่อ 3,200 นั่นเองนะฮะแล้วก็ช้าที่สุดนะฮะคือ30 วินาทีเลยทีเดียวถามว่า มันดียังไงนะฮะไอโหมดพวกนี้ก็ทำให้เราถ่ายภาพได้หลากหลายมากขึ้นโดยเฉพาะเลนส์มุมวายเนี่ยจะทำให้เราถ่ายภาพได้หลากหลายมากขึ้นเมื่อวานเราก็เลยเอาตัวนี้ไปถ่ายรูปมานะฮะเยอะแยะเลย เอากลางวันก่อนนะฮะภาพตอนกลางวันเนี่ย ชอบมากๆตรงที่ว่า white balance เนี่ยเวลาถ่ายออกมาแล้วมันไม่เหลืองนะฮะ อันนี้คือกล้องแบบมุมปกติจะได้ประมาณนี้ก็คือระยะมุมกว้างประมาณนี้พอเป็น ultra wide ปุ๊บ โอ้โหกว้างแบบพี่จะกว้างไปไหนครับแล้วมันเล่นได้เยอะไงแล้ว white balance มันสวยมากคือท้องฟ้าเนี่ยก็เป็นสีฟ้าจริงๆไม่ได้แบบมาหม่นหม่นมืดมืดอันนี้ชอบมากๆนะปรับ white balance ได้ค่อนข้างโอเคนะฮะ อันนี้ก็แปลกกันยิง HDR ไปกับไม่ฟ้าเท่าธรรมดาคือเลนส์เนี่ยเวลาเราปรับเป็น ultra wide เนี่ยคือมันใช้เลนส์อีกตัวหนึ่งเลยนะไม่ได้ใช้แบบตัวเดียวกันดังนั้นภาพที่ได้เนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน เนี่ยภาพจากเลนส์ ultra wide เนี่ยถ่ายวิวสวยมากๆสีฟ้าสีอะไรสวยจริงๆนะฮะแต่ข้อเสียคือเวลาถ่ายที่มืดเนี่ย noise จะกระจายมากนะมันเป็นจุดเด่นจุดด้อยต่างกันคุณต้องรู้ ก่อนที่จะใช้งานมัน นะฮะการอัดเสียงก็ใช้ได้นะฮะเมื่อวานลองอัดดูถ่ายในที่มืดนะฮะถ่าย sugar glider ก็กลางๆละกันคือถ้าจะบอกว่า G6 ถ่ายรูปที่มืดได้ดีกว่า S8 เนี่ย มันคงเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าไม่น่าเป็นไปได้นะฮะอันนี้คือที่มืดนะฮะถ่ายด้วยเลนส์ ultra wide จะเห็นว่า noise เนยอะไรแทบไม่มีถามว่าทำไมง่ายมากฮะเวลาถ่ายรูปเนี่ยนะดุดก็จะลดแสงลงนิดนึงเพื่อให้ noise เนี่ยมันหายไปและเราก็จะได้ภาพที่คมมากขึ้นเพราะว่ากล้องเนี่ยเวลาเราปรับ auto เขาไม่รู้หรอกว่าเราต้องการภาพแบบไหนใช่ไหมเราลดแสงลงเนี่ยเป็นไงภาพนี้งดงามเลยหลายๆคนชอบนะฮะ แล้วก็ระบบกันสั่นอะไรเนี่ยถ่ายมาให้หมดเช็คมาให้หมดแล้วดังนั้นถ่ายกลางคืนถามว่าถ่ายได้ดีไหมถ่ายได้ดีฮะถ่ายได้ดีแต่ถามว่าดีเท่า S8 หรือ U11 ไหมคำตอบคือไม่ใช่อันนี้ต้องยอมรับเลยนะฮะว่ามันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่แต่ถามว่าถ่ายได้ดีไหมถ่ายได้ดีส่วนเรื่องของสีสันเนี่ยเราก็ถือว่ามันก็โอเคมากขึ้นนะฮะแล้วก็ มันมีการปรับ white balance ที่ดีขึ้นในความรู้สึกของเราคือ white balance มันดีขึ้นสวยงามขึ้นมากๆเลยทีเดียวนะฮะ ก็โอเคมากๆภาพแบบ ultra wide ทำให้เราสามารถถ่ายรูปเซลฟี่กับเพื่อนๆได้แบบกว้างจริงๆอันนี้คือเลนส์ ultra wide นะฮะ อันนี้แบบเนี่ย ultra wide เลนส์ธรรมดาเห็นความต่างของมุมกล้องไหมนะฮะตัว ultra wide ก็ดู noise ก็น้อยกว่าตอนเป็น V20 นิดหน่อยนะฮะนิดหน่อยเท่านั้นเองไม่รู้เป็นเพราะซอฟต์แวร์หรือเปล่าอันนี้เป็นเลนส์แบบถ่ายในที่แสงน้อยนะฮะคืออยากให้ดูว่าสิ่งที่มันได้ของกล้องหน้าตัวนี้ก็คือเรื่องของแสงฮะแสงเนี่ยมันสว่างจริงๆแต่ว่ารายละเอียดของภาพนั้นมันพังทลายฮะเรียกว่าเหมือนเสื้อไม่รีดเลยทีเดียวยับนั่นเองนะฮะดูฮะมันยับไปหมด มันยับไปหมดเลยนะฮะเส้นผมนะฮะแต่ว่าถามว่าดูรู้เรื่องไหมว่าถ่ายอะไรอยู่ดูรู้เรื่องฮะแต่ถามว่าสวยไหมต้องยอมรับว่าคงสู้แบรนด์จีนไม่ได้นะฮะตัวกล้องหน้านะฮะก็นี่คือเป็นเลนส์ปกติก็ ถ้าเป็นที่แบบมีแสงก็ถือว่าใช้ได้เดี๋ยวเราให้ดูตัวอย่างภาพถ่ายก่อนที่มีแสงนะฮะภาพออกมาเนี่ยคือดูโอเคเลยแต่ว่าเรื่องความรายละเอียดอะไรเงี้ยก็อาจจะยังแบบไม่คมมากแต่ว่า แสงอะไรเนี่ยดีมากนะตอนเล็งไปจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แนะนำให้กดถ่ายก่อนมันจะออกมาแบบเหมือนกับ process ภาพปึ๊บนะก็ดูดีขึ้นเลยนะฮะก็ประมาณนี้นี่คือนะฮะอันนี้คือกล้องหน้านะฮะคราวนี้มันจะมีโหมด Ultra Wide ฮะกดปุ๊บนี่ กว้างเลยคราวนี้คือแบบ กว้างเลยจ้าแบบกว้างมากนะฮะอันนี้ก็เป็นโหมดที่ไปเล่นกันได้แล้วก็เป็นจุดเด่นเลยของ LG G6 แล้วก็ LG V20 ที่คุณใส่เลนส์ Ultra Wide มาที่กล้องหน้านะฮะกว้างจริงๆผลคือคุณได้ภาพที่มันแบบกว้างมากๆเวลาคุณถ่ายเนี่ยคุณยืดมือไปเนี่ยคุณดูเห็นทั้งห้องอ่ะ ประมาณนี้เลยนะเอาละฮะผ่านเรื่องกล้องไปนะเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูเรื่องของ GPS กันบ้างดีกว่านะ GPS จับได้ไวมากๆนะฮะเร็วจริงๆคือกดปุ๊บนี่มาเลยนะแล้วก็สามารถใช้งานได้ค่อนข้างโอเคเมื่อวานลองไป แอบใช้นิดๆหน่อยๆมานะฮะที่เยาวราชก็ถือว่าโอเคนะฮะใช้งานได้โอเคอยู่อีกหนึ่งอย่างที่ทุกคนกังวลกันก็คือเรื่องของเกมนั่นเองนะฮะตัวเกมเนี่ย ต้องบอกกันว่า จริงๆเลือกใช้ Snap 821เนี่ยก็ถือว่า แรงมากแล้วนะฮะอ่ะมาดูกันนะฮะเรื่องของลำโพงเนี่ยอันนี้เป็นข้อเด่นเลยคือ ลำโพงเสียงดังมากๆแล้วเสียงเนี่ยค่อนข้างดี นะฮะดังและค่อนข้างดี กราฟิกที่ออกมาเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยนะฮะ แต่ถามว่ามันจะลื่นระดับไหนเนี่ยต้องบอกว่า จอ 2K เนี่ยก็แอบที่จะ
ในที่สุดก็เริ่มสักที
เปลืองนะฮะทรัพยากรเครื่องพอสมควร
หาฮ่า
นะฮะ เอาละฮะนี่เดี๋ยวเราก็จะมาลองดูว่า Lineage 2เนี่ยจะไหวหรือเปล่านะ เนี่ยฮะคือภาพเนี่ยพอมันเป็นจอ 2K เนี่ยบางทีมันแบบ มันไม่ลื่นตาเนียนมากนักนะฮะ คือความละเอียดจอมันเยอะอะคุณมันก็เลยเป็นแบบเนี้ย
ยินดีต้อนรับเพิ่งเคยมาเกาะพูดได้ใช่ไหม
ใช่จ้ะ นี่ฮะ ถามว่าเล่นได้ไหมก็ตามนี้เลยฮะ โอเคนะฮะ จังหวะที่บวกก็ ประมาณนี้ฮะ โอเคอยู่นะ ก็ได้อยู่ ประเด็นคือ ลำโพงมันเสียงดังจริงลำโพงเสียงดังมากนะฮะ โอเคนะฮะก็เลยให้ดูก็จะมีจังหวะที่แบบกึกๆบ้างด้วยความละเอียดของจอที่มันเยอะเนี่ยนะฮะมันต้องทำใจตรงจุดนี้จริงๆเพราะบางทีมันอาจจะแบบมีกระตุกบ้างนิดหน่อยนะฮะ การเล่นเกมอื่นๆนะฮะอย่างกันบาวเนี่ยก็ไหลๆเลยนะฮะก็จริงๆรู้แล้วว่าเล่นยังไงอ่ะเราจะ เลิกฟังเขาบ่นได้ไง รู้แล้วจ้าเล่นยังไงรู้แล้วจ้าเนี่ยคุณเห็นไหมว่าตัวเครื่องเนี่ยพอมันซูมเข้ามาใกล้ๆแล้วเวลามันมีภาพหรือมีอะไรขึ้นมาก็ตามแต่เนี่ยมันสวยมากๆเลยเนาะ เนี่ยฮะคือเกมมันแบบ คือจะบอกว่าถ้ามันไม่ใช่เกมแบบหนักหนามากเนี่ยมันก็เล่นได้แบบค่อนข้างจะสบายมาก 100% เลยจริงๆต้องบอกว่า 95% นะให้ 95% เนี่ย มันน่าจะลื่นไหลแบบมากๆอยู่แล้วนะฮะเกมนี้สนุกนะนึกถึงวัยเด็กเลยสำหรับกันบาวนะฮะก็ ไหลลื่นมากๆแล้วจอภาพเนี่ยดีมากๆจอโคตรสวยเลย คือแบบจอดีมากๆจริงๆนะฮะดูแบบ หรูหราจริงๆชอบอ่ะโดยส่วนตัวเราชอบนะเรารู้สึกว่ามันแบบหรูหรามีชาติตระกูลแบบอลังการจริงๆและที่สำคัญที่สุดเลยนะอย่างที่พูดไปเลยว่าด้วยดีไซน์อ่ะที่มันแบบทุกวันนี้ต้องบอกก่อนว่ามือถือจีนเนี่ยแห่ไปทำเหมือน iPhone หมด เราต้องยอมรับนะว่า มันเหมือนจริงๆคือทุกคนแห่ไปทำเหมือน iPhone กันหมดแล้วหน้าตามก็เหมือนกันไปหมดอ่ะ คราวนี้ พวกเกาหลีเนี่ยอย่างแบรนด์เกาหลีเนี่ยอย่าง Samsung หรือ LG เนี่ยเขาพยายามออกแบบดีไซน์มาให้มันไม่เหมือน iPhone อ่ะแล้วมันดูดีมากคือการแทนที่แบบต้องบอกทุกคนทำอะไรเหมือนกันไปหมดพอวันหนึ่ง LG หรือว่า Samsung ทำอะไรขึ้นมาแม้ทั้ง HTC ก็ตามแต่เนี่ยมันไม่เหมือนอะแล้วมันดูรู้สึกว่ามันมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองแบบไม่ต้องแบบไปเหมือนใครเขาอะทำให้แบบ LG G6 มันทำให้ณดุจรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันเจ๋งว่ะคือมันมีเอกลักษณ์อะคุณแล้วมันสวยจริงๆแล้วถือคือแบบไม่ต้องมามีคนมาถามอะเฮ้ยถือ iPhone เหรอไม่มีคำนี้แน่นอนเพราะว่ามันไม่เหมือนเลยไงนั่นนะก็อยากให้ทุกคนแบบลองพิจารณาดูด้วยเรื่องของการออกแบบและดีไซน์ตรงนี้ณดุจให้ความสำคัญระดับหนึ่งเลยนะฮะแต่ถามว่ามือถือจีนก็ตอนนี้ต้องบอกว่าทุกคนไปทำเหมือน iPhone กันหมดนะเหมือนเกือบทุกแบรนด์แล้วไปดูดิเหมือนกันไปหมดเลยนะมันไม่โอเคอะแต่ถึงจะไม่โอเคนะฮะแต่ว่าเรื่องประสิทธิภาพก็อีกเรื่องนึงมือถือจีนเขาก็จะมีประสิทธิภาพแบบแรงกล้องหน้าสวยกล้องหลังเทพอะไรเงี้ยอยู่นะส่วน LG เนี่ยก็จะมีเรื่องของเสียงเรื่องของอะไรนะฮะอย่างที่พูดไปว่าเรื่องของเสียงเราอาจจะ ไม่สามารถรีวิวได้จริงๆเพราะว่ามันเป็นเครื่องลูกค้าไม่ใช่เครื่องเราซึ่งเราไม่อยากแกะมาแบบโดนหูเราอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันอาจจะแบบรู้สึกว่ามัน เป็นเรื่องของอนามัยฮะสุขอนามัยเพื่อลูกค้าด้วยลูกค้าจะได้โอเค happy อะไรเงี้ยนะ แค่โดนมือเราก็เยอะแล้ว <laughs> เดี๋ยวเรามาสรุปดีกว่าว่า LG G6 ตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะในความรู้สึกของเรานะฮะ LG G6 ตัวนี้เนี่ยมันให้ความรู้สึกว่าหนึ่งเลยนะมันมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองอย่างชัดเจนคือหน้าตาเนี่ย ไม่ต้องไปลอก iPhone มาเลยพูดง่ายๆไม่จำเป็นมือถือที่สวยไม่จำเป็นต้องไปลอก iPhone ฮะไม่จำเป็นเลย และ LG G6 คือมือถือที่สวยจริงๆ อันนี้คือต้องยอมรับว่าสวยจริงๆ อย่างที่ 2 เลยนะฮะ ตัวนี้จะมีเลนส์ Ultra Wide ฮะ เป็นแบบว่าเอกลักษณ์แต่เพียงผู้เดียวฮะ ชั้นเลนส์กว้างอยู่เพียงลำพัง ซึ่งอย่างที่พูดไปว่าเลนส์ wide ก็ทำให้เราได้ภาพแบบดีมาก แล้วเลนส์ wide เองก็ดูพัฒนาเรื่องของการเกลี่ย noise ได้ดีขึ้นเช่นกันนะฮะ อันดับ 3 เลยนะฮะ มันสามารถที่จะกันน้ำได้นะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญเหมือนกันในมือถือปัจจุบันนะฮะ เดี๋ยวนี้คนติดมือถือเข้าไปในห้องน้ำไปสระว่ายน้ำทุกคนต้องการเซลฟี่หมด มือถือกันน้ำได้จะดีแค่ไหน LG G6 ก็ดีตรงนั้นแหละนะ อีกอย่างเลยก็คือกล้องหน้าฮะมีโหมด Ultra Wide นะอย่างที่พูดไปว่าจะสามารถทำให้เราเนี่ยถ่ายภาพนะฮะแบบเลนส์มุมกว้างได้อย่างง่ายดายนั่นเอง ซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถที่เก็บภาพเพื่อนๆทั้งหมดได้นะฮะ โดยไม่ต้องถอยเลย หรือไม่ต้องให้ใครไปถือเป็นตากล้องให้ถือเองเลย แล้วหน้าไม่บานด้วย เพราะว่าเลนส์มันกว้างมากๆ เครื่องนี้เป็นเครื่องที่จอสวยมากๆนะฮะ เป็นจอที่คมและสวยมากๆ รวมถึงลำโพงเองก็เสียงดังแล้วก็เสียงค่อนข้างดีมากๆด้วยเช่นกันสำหรับตัวลำโพง ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำออกมาได้แบบโอ้น่าประทับใจไม่น้อยเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อเสียบ้างดีกว่านะฮะ ข้อเสียตัวนี้เลยคือ1แน่นอนฮะแบตเตอรี่เนี่ยไม่ค่อยทนเท่าไหร่เลย อันนี้เป็นเรื่องที่มีมาแต่ V20 แล้วก็ G5 แล้วใช่ไหมคือแบตแบบไม่ค่อยทนอ่ะอันนี้ก็เป็นแบบ จุดอ่อนเขาเลย อย่างที่2คือเราว่ากล้องหน้าเนี่ยถ่ายในที่กลางวันเนี่ยสวยอยู่ แต่ถ้าเป็นที่กลางคืนเนี่ย noise ก็เต็มไปหมดเลยนะ อันนี้ก็คือเป็นข้อเสียของเขาเลยนะ เรื่องหน้าจอเนี่ยก็อย่างที่พูดไปว่าพอมันแบบเป็น 2K ปุ๊บก็อาจจะให้แบบการใช้งานเรื่องของเกมเวลาบวกกันหนักๆอ่ะตู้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 เงี้ยมันจะต้องแบบอ่ะมีอาการหน่วงเกิดขึ้นนั่นเองฮะ นอกนั้นไม่มีอะไรฮะ เราว่า LG G6 เป็นมือถือที่ ค่อนข้างจะ ใช้คำว่าโคตรสวยได้เลย แล้วก็เป็นอีกหนึ่งมือถือที่ดูดีมากๆนะฮะ ดูดีจริงๆ ส่วนตัวเราค่อนข้างประทับใจนะ แต่ว่าต้องยอมรับว่าอาจจะมีตัวที่ประทับใจกว่านะฮะ แต่ว่าตัวนี้สวยจริงๆ ไอ้เรื่องความสวยเนี่ยมันพูดกันยากนะฮะ อ่ะสำหรับวันนี้ต้องล่ำลาเพียงเท่านี้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะ อย่าลืมกดสมัครรับข้อมูลให้กับเราด้วย จะได้รับข้อมูลอย่างทันท่วงทีนั่นเองนะฮะ ตัวอย่างภาพถ่ายแล้วก็ตัวอย่างวิดีโอนะฮะ ดูได้หลังคลิปนั่นเองนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ณดุจล่ำลาไปแล้ว สวัสดีฮะ บ๊ายบาย
Get your hands up. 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 Get your hands, get your hands, get your hands, get your hands. We go, here we
อ๋อ ถ้าใช้เลนส์วายจะแตะโฟกัสไม่ได้ แต่ถ้าใช้เลนส์ธรรมดาแตะโฟกัสได้ แบบนี้นี่เอง นะฮะนี่คือการถ่ายวิดีโอนะฮะของ LG G6 ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเวลาเราเล็งมันเนี่ยมันอาจจะแบบกว้างพอสมควร แต่พอกดถ่ายปุ๊บมันซูมค่อนข้างเยอะ รุ่นนี้ซูมเยอะพอสมควรเลย นะฮะก็สามารถปรับ auto focus นะฮะให้มันโฟกัสเองก็ได้ แต่ว่าเมื่อกี้ที่มันแบบไม่ค่อยโฟกัสเพราะนดุดแบบไม่ได้ตั้ง auto focus ไว้ก็ต้องเอานิ้วแตะเอานะอันนี้ตั้งแบบ auto focus ละ จะลองเดินดูว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ ถ้าเราเดินไปเดินไป เรากำลังทดสอบอยู่ว่าการสั่นมันดีแค่ไหนด้วย เพราะว่าเมื่อวานกลางคืนใช่ไหมในกลางวัน น่าจะพอได้แหละ โอเค ตามนี้นะจ๊ะ อันนี้เป็นแบบ 60 fps แล้วนะฮะ ต้องทดสอบเรื่องระบบการสั่นด้วย วันนี้ฝนตก แต่เราไม่ได้กลัวครับ เพราะว่ามือถือเรากันน้ำได้ นะ เป็นไงบ้างระบบการสั่น น่าจะได้มั้ง อันนี้ก็ไม่รู้นะ เพราะว่า ไอคนถ่ายมันก็ไม่รู้หรอก มันต้องไปดูตอนถ่ายเสร็จแล้ว โอเค
Here we go. Here we go. We go. We go. Go. We go. We go. We go. Hands up. We go. Go. Get your hands up. We go. We go. Hands up. We go. Go. Get your hands up. We go. Get your hands up. We go. Go. Hands up. We.